บ เกษตรกทมนะครับกับอ้อมจารุพลนะครับไม่เจอกันหลายสัปดาห์นะครับช่วงนี้แม้กระทั่งส่วนใหญ่จะทำงาน work at home กันนะครับหรือว่า work from home นะครับก็หลายคนก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะพอมีเวลานะครับผมเองก็เหมือนกันนะครับก็ยุ่งๆนะครับหลายหลายอย่างนะครับเพราะว่าเราทำงานอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ดูแลบ้านด้วยทำอะไรหลายๆอย่างนะครับรู้ไม่รู้ว่าเวลามันหายไปไหนหมดนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับก็ยังค้างเพื่อนๆอยู่นะครับที่ว่าจะไปรีวิวกับน้ำตกของ ช่างดมนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอเราจะจัดเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับขอประทานโทษเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้นะครับก็เลยว่าเพื่อนๆอยู่บ้านหลายคนอาจจะอยู่แล้วมีเวลานะครับถ้าอยากจะทำอะไรนะครับเพื่อให้บ้านเราสวยงามขึ้นก็เลยแนะนำเกี่ยวกับการเรียงตัวหนอนนะครับวันนี้นะครับมันจะมาแนะนำเรื่องของการเรียงตัวหนอนนะครับไม่ใช่หนอนที่เอาไปรับประทานได้หนอนรถด่วนไม่ใช่นะครับแต่เป็นการเรียงตัวหนอนนะครับใช้เป็นทางเท้าในการเดินนะครับเชื่อว่านะครับเพื่อนๆหลายคนก็มีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของพื้นสนามหญ้านะฮะเพื่อนๆลองดูนะครับพื้นสนามหญ้าเนี่ยจะเห็นว่าหญ้าบางส่วนเนี่ยก็ตายนะครับแล้วก็ปลูกเป็นหย่อมๆอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้ความหนาแน่นของหญ้าเนี่ยมีไม่มากแล้วเวลาเราเดินช่วงฤดูฝนเนี่ยมันก็เกิดเฉอะแฉะใช่ไหมครับแม่บ้านก็บ่นว่าตอนนี้หญ้าตายไปเยอะแล้วนะครับก็เลยแก้ปัญหาโดยการใช้การเรียงตัวหนอนนะครับมาในเชิญเพื่อนๆลองดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เรียงแล้วนะครับมาดูเพื่อนๆพาเพื่อนมาดูตรงด้านข้างบ้านนิดนึงนะครับ ครับ นะครับตรงนี้นะครับผมก็เรียงมาใช้เวลาว่างมานั่งเรียนนะครับพอดีว่าผมก็เกิดปัญหานะผมเรียงเชื่อไหมฮะเพื่อนๆ ผมเรียงตรงด้านนี้นะครับใช้เวลา รื้อปูรื้อปูอย่างเงี้ยอยู่3เที่ยวนะครับเสียเวลามากเลยนะครับเราก็คิดว่ามันการเรียงมันน่าจะง่ายๆแหละนะก็พอใครๆก็น่าจะทำได้แต่พอมาเรียงจริงๆแล้วก็ไม่ง่ายนะครับมันมีเทคนิคอยู่หลายตัวเดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลาเหมือนกับผมนะครับหรือทำอยู่3เที่ยวเลยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ทำได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแนะนำนะครับเรามาดูกันนะครับ มาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้มีความจำเป็นที่ต้องใช้มีอะไรบ้างที่สำคัญมากเลยนะครับในการใช้ก็คือตัววัดระดับน้ำนะครับใช้วัดระดับน้ำนะครับดูว่า1ก้อนเนี่ยมันมีความ balance แค่ไหนนะครับมันมีความลาดเอียงยังไงนะครับตัวนี้สำคัญมากที่ผมต้องรื้อทำเพราะว่าพอมันเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรสูงๆต่ำๆมันจะไม่สวยงามแต่ใช้การวัดระดับน้ำเนี่ยก็จะสามารถช่วยได้นะครับช่องนี้ก็เป็นช่องของช่องกลางนะครับจะเป็นช่องเห็นเพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับมีตัววัดระดับน้ำที่เป็นฟองอากาศอยู่ถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยแสดงว่าเขา balance ละนะครับด้านนี้ก็เป็นความลาดเอียงซ้ายขวานะครับและอันนี้ตัวนี้ก็เป็นวัดความลาดเอียงหน้าหลังของก้อนนะครับแต่ละก้อนนะที่มีความจำเป็นต่อไปนะครับก็คือค้อนยางนะครับใช้ทุบนะครับ ในการอัดบดอัดให้แน่นนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยวัดนะครับอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือแปรงนะครับแปรงนี้จะช่วยปัดหน้าดินปัด ตัวหน้าอิฐตัวหนอนนะครับเพื่อให้สะอาดเวลาทุบเนี่ยก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับด้านหนึ่งนะครับแล้วก็พลั่วนะครับอีกด้านหนึ่งก็คือทรายนะครับทรายตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยปรับระดับนะครับปรับระดับของดินในแต่ละก้อนนะครับเพื่อไม่ให้ลาดเอียงหรือว่าเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตัวใช้ทรายในการปรับระดับน้ำสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการเขาเรียกว่าเรื่องการปรับหน้าดินนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าของผมเองมีทั้งดินนะครับมีทั้งทรายแล้วก็มีต้นหญ้าอะไรพวกนี้พวกหญ้านี่ต้องถอนออกให้หมดนะครับก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ทราย ปรับระดับนะครับดินเนี่ยอาจจะสูงต่ำบ้างเราก็ต้องคอยตัดหน้าดินนะครับไหนที่สูงก็ตัดเอามาไว้ในพื้นที่ที่ต่ำๆแล้วก็โรยทรายแล้วก็บดอัดในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าเราต้องปรับหน้าดินก่อนพอปรับเสร็จแล้วมันก็ทำให้การปูตัวหนอนง่ายขึ้นนะครับโอเคนะครับขั้นตอนที่ยุ่งยากก็คือการปรับหน้าดินเนี่ยนะครับครับหลังจากที่เราปรับหน้าดินแล้วเนี่ยนะครับเราก็ใช้ตัวหนอนนะครับ ฝากเพื่อนๆนิดนึงนะครับว่าการซื้อตัวหนอนเนี่ยก็สำคัญเราซื้อที่ไหนก็ควรจะซื้อจากแหล่งเดียวกันนะครับผมก็มีปัญหาเหมือนกันผมซื้อมาจาก2แหล่งนะครับก็คิดว่ามันถูกแต่พอเอาเข้าเนี่ยรู้เลยนะครับว่าถ้ามาจากคนละโรงงานเนี่ยมันมาจากคนละบล็อกกันนะครับมันก็จะทำให้การต่อเนี่ยไม่ประสานแนบสนิทกันอันนี้ผมก็ใช้จากโรงงานเดียวกันนะครับเพื่อนๆฝากดูนิดนึงนะครับวิธีการเรียงนะครับก็คือว่าเราจะต้องเอาตัวหนอนเนี่ยวางลงไปก่อนนะครับวางตัวหลังจากที่เราปรับหน้าดินแล้วนะครับแล้วเราก็ใช้ค้อนนะครับค้อนเนี่ยตอกเพื่อให้มันชิดกันนะครับด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านบนด้านล่างแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องตีบดอัดให้ทั้งก้อนเนี่ยมีความสม่ำเสมอนะครับ ดูด้วยสายตาก่อนก็ได้นะครับว่าเขา balance กันดีไหมนะครับอันนี้ตรงกลางนี่เกือบได้แล้วนะครับแต่จะเห็นไหมครับว่าตรงด้านนี้เนี่ยมันด้านความลาดเอียงเนี่ยมันจะเฉียงไปทางด้านขวาแล้วก็ด้านนี้ก็กำลังจะบอกว่าด้านหลังของก้อนอิฐเนี่ยไปอยู่ด้านหน้านะครับเราต้องเติมนะครับเราต้องเติมทรายอยู่ด้านหลังนะครับเพื่ออ่านค่าของมันนะครับเพราะการวัดเนี่ยวัดด้วยสายตาเนี่ยเอาอาจจะมองไม่ออกนะครับว่ามันมีความลาดเอียงยังไงนะครับแต่ว่าถ้าใช้ตัววัดระดับเนี่ยมันก็สามารถช่วยได้นะครับของผมก็ใช้วิธีการปรับระดับแบบนี้นะครับก็คือใช้ตัวแปรงเนี่ยปาดไปก่อนนะครับแล้วก็ปรับระดับเมื่อกี้เนี่ยอ่านค่าเนี่ยคือว่าเราต้องเติมทรายด้านหลังนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดความลาดเอียงที่เหมาะสมนะครับหลังจากนั้นเราก็อิฐเข้าไปวางอีกทีนึงนะครับแล้วก็ทุบให้แน่นนะครับ ระวังนิ้วนะครับตอกแบบนี้ระวังนิ้วให้ดีนะครับผมเองก็โดนไปหลายทีแล้วนั่งร้องไห้คนเดียวหลายครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ตอกให้พยายามให้มันอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ ครับแล้วก็วางดูอีกทีนึงนะครับเห็นไหมครับระดับน้ำตรงกลางได้ละด้านความลาดเอียงได้ละแต่จริงๆมันจะมีด้านหน้าด้านหลังเนี่ยก็อีกนิดหน่อยนะครับโอเคอย่างนี้ได้ละหลังจากที่เราวัดก้อนแรกที่เราทำแล้วนะครับเราต้องไปวัดคู่กับก้อนถัดไปด้วยนะครับอย่างนี้นะครับแสดงว่าก้อนที่มาใหม่เนี่ยสูงกว่าจริงๆก้อนใหม่จะต้องลงนะครับเดี๋ยวลองดูว่าเราจะสามารถแก้ได้ยังไงได้บ้างนะครับก็คือก้อนนี้จะต้องกดลงไปนะครับ ก็ทุบให้มัน แน่นๆนะครับเพื่อให้มันปรับระดับระหว่างก้อน นะครับ ดีขึ้นนะครับแต่ว่าจริงๆก้อนนี้จะต้องเพิ่มความสูงขึ้นมาฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่เลือกที่จะทำอันตัวเดิมเราต้องเลือกทำไอ้ตัวใหม่นะครับ แสดงว่าปรับระดับเนี่ยมันจะต้องสูงกว่าแสดงว่าต้องเอาปาดหน้าดินออกก่อนนะครับเพื่อให้ความ เขาเรียกว่าก้อนที่1กับก้อนที่2นี่จะต้องมีความเท่ากันนะครับเราก็ขูดหน้าดินก็ได้นะครับเพื่อจะลดปัญหาตรงนี้ออกมานะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ก็มีเกลียงอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะช่วยเราได้ เราก็อัดบดให้แน่นไปนะครับแล้วก็เคาะซ้ายขวาเพื่อให้มันมีความเขาเรียกว่าเข้ามุมเข้าองศากันได้นะครับ อันนี้จริงๆว่าต้องเพิ่มด้านหลังแล้วก็ต้องมาดูก้อนต่อไปด้วย ก้อนต่อไปพอเกือบได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มทรายตรงด้านนี้นิดนึงนะครับ ไล่บริเวณด้านดินเพื่อให้มันมีความ balance นะครับ โอเค โอเค ครับทำแบบนี้นะฮะตอนนี้1ก้อน1ก้อน2เนี่ย เริ่มเสมอเพื่อนๆนะครับก็หลังจากที่เราเรียงค่อยๆเรียงไปอย่างเงี้ยทีละก้อนทีละก้อนประเดี๋ยวมันก็จะออกมาสวยเองนะครับแต่ต้องใจเย็นๆหนึ่งนะครับต้องปรับดินก่อนนะครับให้ได้ระดับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอาอิฐวางมาเรียงนะอิฐตัวหนอนเรียงเสร็จแล้วเราก็ปรับระดับแล้วก็ เอาทรายเติมในกรณีที่มันมีความลาดเอียงนะครับแล้วก็มาเช็คกับก้อนเดิมนะครับว่าก้อนใหม่กับก้อนเดิมมันมีความ balance กันไหมถ้าไม่ balance เราก็ปรับแต่งนะครับทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะสวยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลาเพราะผมเองนี่รื้อทำหลายเที่ยวมากนะครับโอเคครับด้วยความปรารถนาดีนะครับจากเกษตรกทมนะครับถ้าเห็นว่าการเลี้ยงตัวหนอนเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับรักเพื่อนๆทุกคนนะครับด้วยความปรารถนาดีครับจากเกษตรกทมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดี